รีวิวปลากัดที่พี่แตมป้ายยามา มาดูกันว่าแต่ละตัวชื่ออะไรบ้าง มาดูตัวแรก ตัวนี้ชื่อแดงโซดา มาหาน้ำเขียวเลี้ยวไปทางซ้าย
อ๋อแล้วตัวนี้อ่ะ
นะ ตัวนี้ชื่อบูฮาวาย ยายไม่รัก
<laughs> ตัวต่อไป
ตัวนี้ชื่อหยกมณีศรีราชาไปซื้อมาม่า
หน้าเซเว่น
ตัวนี้ชื่อ แฟนต้าแฟนตาซี มามิโปโกะ
นะ
<laughs> ตัวนี้ชื่อ เพชรนินจินดายามาฮ่าบึ้นบึ้น <laughs> ส่วนตัวนี้ ตัวสุดท้ายชื่อว่าอุ้ยตัวนี้ยังไม่มีชื่ออะทุกคนช่วยตั้งชื่อหน่อยเอาแบบยาวๆเลย เป็นไงปลาพี่สวยไหม
พี่พายขอชื่อปลาอีกรอบหนึ่งที่จำไม่ได้
พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันใครจะไปจำได้ยาวสักขนาดนั้นอะ